สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอากาศบ้านเรามาแล้วค่ะที่ผ่านมาหลายคนเนี่ยชื่นชอบการทำอาหารด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นกระทะปิ้งย่างหม้อสุกี้หรือหม้อทอดไร้น้ำมันดิฉันก็เป็นทาสการตลาดนะคะอุดหนุนมาเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีขายในโลกออนไลน์แบบขายราคาถูกไม่ได้คุณภาพนี่ต้องระวังนะคะเดี๋ยวมาบอกกันค่ะตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ
ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่น่านอุตรดิตถ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีมุกดาหารยโสธรภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง30% ถึง 40%ของพื้นที่ค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชมคะการจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ต้องดูดีๆนะคะสังเกตเลยมีเครื่องหมายมอก.หรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยอย่าซื้อเด็ดขาดนะคะอันตรายถึงชีวิตเลยเสียบไฟปุ๊บปั้วป้าระเบิดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งคุณภาพของสินค้าแล้วมาใช้กับอาหารเนี่ยนะคะก็เป็นอันตรายถึงชีวิตเหมือนกันถ้าไม่ได้คุณภาพนะแล้วผู้ที่ขายของไม่ได้มาตรฐานก็มีโทษค่ะกรณีนำเข้าสินค้าไม่ได้รับใบอนุญาตจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน2ล้านบาทโอ้โหหรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ซื้อจะซื้อของก็ต้องสังเกตดีๆนะคะอย่าเห็นแก่ของถูกมากนี่ต้องชั่งใจไว้ก่อนนะว่ามันเป็นของดีจริงหรือเปล่าหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะพักกันสักครู่ติดตามตลาดข่าวกันต่อค่ะ